นะครับ หลักประกันเนี่ยก็คือเรื่องของตัวหลักประกันเองนะครับ ก็จะเรียกกัน ในเรื่องของ collateral นะ collateral ก็คือตัวหลักประกัน ตัวหลักประกันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเรามาดูก่อน ก่อนอื่นเราค้นหาข้อมูลลูกค้านะครับ ที่จะทำการ สร้างหลักประกัน เดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่องหลักประกัน เข้าไปที่ CF ของลูกค้าก่อน ในที่นี้ก็ ใช้เป็น CF ของลูกค้าประเภทนิติบุคคลนะครับ ก่อนอื่นเราเข้ามาใน CF ก่อนนะครับ กดสมิธเข้าไปก่อน ก่อนอื่นไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย วิธีการนะครับ ผู้ปฏิบัตินะครับ ก็ต้องไปทำการตรวจสอบเรื่องหลักประกันมานะครับ หลักประกันแบ่งออกเป็นอะไรบ้างคำว่าหลักประกันหรือตัว collateral เนี่ย ก็คือตัวของหลักประกันเองนะครับ เช่น เรื่องของโฉนดที่ดิน นะครับ เรื่องของบุคคล ครับเรื่องของเครื่องจักรกลที่จะนำมาเป็นหลักประกัน อันนั้นเขาเรียกว่าตัว collateral ครับ ซึ่ง collateral แต่ละประเภท แต่ละ อย่างที่นำมาค้ำประกัน จะต้องมีหมายเลขประจำ ของตัว collateral หรือหลักประกันนั้นๆครับเขาเรียกว่าเลข collateral ก็ต้องถูกสร้างขึ้นมา ในแต่ละหลักประกันด้วยกันนะครับ ในที่นี้เรามาดูเรื่องของการสร้างหมายเลขหลักประกันก่อน ซึ่งเลขหลักประกันของแต่ละประเภทเนี่ย เราจะสร้างในหนเดียวนะครับ จะไม่มีการทำทุกครั้งนะครับ จะสร้างหนเดียวและใช้ตลอดไป ครับก็ไม่มีการสร้างซ้ำ มาดูที่เมนูซ้ายมือนะครับ เรื่องของระบบหลักประกัน ที่เมนูซ้ายมือเรื่องของระบบหลักประกันนั้นเนี่ยครับก็จะมีถ้าเป็นสินเชื่อหรือผู้ปฏิบัตินะครับ ก็จะมีเมนูเรื่องของ สร้างหลักประกัน แต่ถ้าเป็นผู้อนุมัติเมนูนี้จะไม่มี ในที่นี้เราก็ทำการสร้างหลักประกัน เรามาดูกันว่าหลักประกันมีอะไรบ้างเขาก็จะบอกว่า collateral type นะครับ หลักประกันที่เราจะสร้างนั้นนะมีเป็นประเภทอะไรบ้างก็มีด้วยกันหลายแบบด้วยกัน เรามาไล่ดูทีละอย่างนะครับ ก็คือที่ดินนะครับ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง สิ่งปลูกสร้างอย่างเดียวนะครับ เครื่องจักรกลนะครับ บัญชีเงินฝาก พันธบัตร ใบหุ้น บุคคลนะครับ บุคคลกับนิติบุคคล อันนี้ก็คือเรื่องของที่เราใช้กันอยู่คือ ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับ ก็ถือว่า เป็นหลักประกันอย่างหนึ่งเหมือนกัน คอนโดห้องชุดนะครับ สิทธิ์เรียกร้องการรับเงินนะครับ รถยนต์อันนี้ก็ทำเผื่อไว้ นะครับ สิทธิการเช่า แปลงสินทรัพย์เป็นทุนนะครับหนังสือค้ำประกันนะครับสลากนะครับนี้เรื่องของการเงิน เรื่องของการจำนำผลผลิตเกษตรนะครับตั๋วแลกเงินอสังหาริมทรัพย์อื่นๆแล้วก็หลักประกันอื่นๆนะครับอย่างเช่นเรื่องบสย.ก็อาจจะเป็นหลักประกันอื่นๆนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของหลักประกันในที่นี้เราจะสร้างที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้เป็นประจำ ก็คืออันดับแรก มีโฉนดอยู่1ใบนะครับ เราก็จะมาสร้างเป็นตัวหลักประกันหลังจากที่ไปตรวจสอบที่ดินเรียบร้อยแล้วก็นำมาสร้างได้เลย นะครับ เป็นโฉนดหรือนส3ก ตาจองนส3หรือน3ข เราก็สามารถระบุไปได้ ในที่นี้เป็นโฉนดนะครับกดเคสนะครับสร้าง เราจะต้อง สร้างหลักประกันมีอะไรบ้างนะครับเขาก็บอกว่าเป็นประเภทหลักประกันอะไรนะครับ เรื่องของเจ้าของหลักประกันนะครับสาขาเจ้าของหลักประกันเนี่ยเป็นสาขาอะไร ศูนย์ต้นทุนหน่วยงานดูแลลูกค้านี่ก็เรื่องหลักๆถ้าถูกต้องแล้วก็กด continue ได้ อันนี้สิ่งที่เราจะต้องใส่คือเลขที่โฉนดหรือเลขที่น3ตาจองต่างๆเลขส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีซ้ำกันได้นะครับแต่ในจังหวัดเดียวกันจะไม่ซ้ำกัน อันนี้ก็ใส่สมมุติว่าเป็นเลขหลักประกันนะครับเลขที่25ก็แล้วกันนะครับ จังหวัดอะไรครับจังหวัดสระบุรีนะครับ เราใส่ไปจังหวัดสระบุรี อำเภอ ก็มี อำเภอ ถ้าเป็นอำเภอเดียวกันนะครับก็เลขจะต้องไม่ซ้ำกัน ตำบลนะ ฟางก็แล้วกัน จำนวนไร่นะครับว่าเราก็ใส่ว่าจำนวนไร่นั้นเท่าไหร่นะครับ จำนวนไร่สมมติว่าเป็น10ไร่นะครับ10ไร่กับอีก3งานนะครับ3งานแล้วก็อาจจะสักอีกสัก20ตารางวานะครับมีเศษไหมนะครับมีเศษก็คือเศษ1ส่วน2เศษ1อะไรพวกนั้นนะครับถ้าไม่มีก็ใส่0ครับ มูลค่าที่ดินนะครับหลังจากที่ไปตรวจที่ดินมาเรียบร้อยนะครับ จำนองแล้วนะก็มาสร้างมูลค่าที่ดินเท่าไหร่ มูลค่าที่ดินก็คือที่ ผู้จัดการสาขาอนุมัตินะครับว่ามีมูลค่าเท่าไหร่สมมติว่าแปลงนี้10ล้านนะครับ เลขที่ดินก็มีก็ใส่ลงไปด้วย วันที่ประเมินราคานะครับวันที่ประเมินราคาวันที่ประเมินราคาคืออะไร คือวันที่ผู้จัดการสาขาอนุมัติในแบบ ตรวจสอบที่ดินนะครับอันนี้ ไปตรวจสอบมาเมื่อไหร่สมมติว่าตรวจสอบมาหลายวันแล้วผู้การอนุมัติวันไหนผู้การอนุมัติวันที่3นะครับคือวันที่3 ราคามูลค่าสิ่งปลูกสร้างมีไหมถ้าเป็น ที่ดินเปล่านะครับไม่มีการประเมินราคาบ้านหรืออาคารก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้นะครับ ประเมินโดยใครนะโดยสาขาหรือว่าบริษัทภายนอกนะ third party หรือเปล่า หรือว่าฝ่ายควบคุมการประเมินราคานะในที่สาขาประเมินก็ใส่สาขา ผู้ประเมินนะครับ อันนี้มีไหมประเภทสิ่งปลูกสร้างไหมมูลค่าไม่มีนะครับก็มีแต่ที่ดินอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นศูนย์นะครับหรือไม่ต้องใส่ ผู้ประเมินคนที่1คนที่2ก็คือคนที่ไปตรวจสอบที่ดินนะครับให้ใส่รหัสพนักงานลงไปนะครับ ในผมก็สมมุติเอานะครับใส่รหัสพนักงานคนที่2ทำไมต้องใส่รหัสพนักงานนะครับเนื่องจากว่าถ้าใส่เป็นชื่อคนเนี่ย คนเราเนี่ยชื่อนามสกุลเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับแต่รหัสพนักงานของเราเนี่ยตั้งแต่เข้ามาจะไม่มีการเปลี่ยน เพราะฉะนั้นก็ ต้องใส่รหัสพนักงานสามารถตามเจอได้ ว่าเป็นพนักงาน ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนยังไงนะครับก็สามารถ ตามกลับมารับผิดชอบได้ด้วยนะครับ นี่ผมก็สมมติขึ้นมานะครับเป็นรหัสพนักงาน สาขาผู้ประเมินนะครับก็ใส่ ตรงสาขาศูนย์การประเมินราคานะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นต่างสาขาก็สาขาที่ประเมินออกไปตรวจที่นะครับก็มาใส่ในที่นี้ถ้าไปตรวจเองก็ใส่สาขาสระบุรี หรือศูนย์ที่ทำการประเมินนะครับอนาคตที่เราจะมีศูนย์นะครับก็ใส่ศูนย์ของจังหวัดอะไรก็ว่ามานะครับ ก็ใส่ได้ รหัสหลักประกันก็ใส่ลงไปนะครับมีอะไรบ้างมีที่ดินที่ดินพร้อมที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพร้อมสิ่งปลูกสร้างว่าหรือที่ดินอย่างเดียวอันนี้ถ้าเกิดเป็นที่ดินอย่างเดียวก็ใส่ที่ดิน รหัสย่อยมีไหม มีก็ใส่ที่ดินเปล่านะ เรียบร้อยก็ถ้ามีหมายเหตุอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยครับ หมายเหตุอะไรต่างๆใส่ลงไปได้เลยมีบ่อน้ำมีอะไรต่างๆทำให้ที่ดินราคาเสื่อม ทำไมต้องประเมินราคาประมาณนี้นะครับก็ใส่หมายเหตุลงไปเสร็จแล้วก็กด continue ครับ ระบบก็จะบอกให้ใส่ collateral owner คือเจ้าของที่คือใครนะครับ เราก็ใส่ได้หลายอย่างนะ ก็อาจจะเพิ่มเข้าไปเจ้าของที่คือใคร ถ้ามีเลขบัตรประชาชนนะก็ใส่เลขบัตรประชาชน ส่วนใหญ่ก็เป็น CAF นะครับเจ้าของที่เป็นใครก็ใส่ CAF เข้าไป สมมุตินะครับสมมุติ ถ้าเป็นเจ้าของที่คือคนนี้นะครับก็ search ดูชื่ออะไรชื่อ นายทดสอบปปน8นะครับเป็นเจ้าของที่ก็ใส่ นะ แต่ว่าอย่างเงี้ยการเจ้าของที่เนี่ยเป็นคนละคนนะครับ เจ้าของที่คือ CF 1020นะครับเอามาจำนองให้กับบริษัทเจ้าของที่เป็นคนละคนกับบริษัท เราก็กด continue เขาบอกให้เพิ่มอะไรนะเพิ่มเกี่ยวกับมีประกันภัยไหมเป็นที่ดินเปล่าๆไม่มีประกันก็ไม่เพิ่มระบบเรานี่ยังส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันนะครับไม่ได้เอามาใส่ จริงๆสามารถใส่ที่หลังได้ กด continue ก็ตรวจสอบดูว่าความถูกต้อง ว่าถูกต้องหรือไม่ เมื่อถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบเจ้าของที่ดินถูกต้องแล้วกด submit เราก็จะได้ประเภทของ ได้หมายเลขของ collateral ขึ้นมา1หมายเลข ถือว่าเป็นการสร้างหลักประกันประเภทที่ดิน เรียบร้อยไปอีกหนึ่งอย่าง หมายเลข collateral คือ4357ก็จะเรียกกัน ในเรื่องของ collateral นะ collateral ก็คือตัวหลักประกันตัวหลักประกันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราก่อนอื่นเรามาดูก่อน ก่อนอื่นเราค้นหาข้อมูลลูกค้านะครับที่จะทำการ สร้างหลักประกันเดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่องหลักประกัน เข้าไปที่ CF ของลูกค้าก่อน ในที่นี้ก็ ใช้เป็น CF ของลูกค้าประเภทนิติบุคคลนะครับ ก่อนอื่นเราเข้ามาใน CF ก่อนนะครับ กด submit เข้าไปก่อนก่อนอื่นไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย วิธีการนะครับ ผู้ปฏิบัตินะครับ ก็ต้องไปทำการตรวจสอบเรื่องหลักประกันมานะครับหลักประกันแบ่งออกเป็นอะไรบ้างคำว่าหลักประกันหรือตัว collateral เนี่ยก็คือตัวของหลักประกันเองนะครับเช่นเรื่องของโฉนดที่ดิน นะครับ เรื่องของบุคคล ครับเรื่องของเครื่องจักรกลที่จะนำมาเป็นหลักประกันอันนั้นเขาเรียกว่าตัว collateral ครับซึ่ง collateral แต่ละประเภท แต่ละ อย่างที่นำมาค้ำประกัน จะต้องมีหมายเลขประจำ ของตัว collateral หรือหลักประกันนั้นๆครับเขาเรียกว่าเลข collateral ก็ต้องถูกสร้างขึ้นมา ในแต่ละหลักประกันด้วยกันนะครับ ในที่นี้เรามาดูเรื่องของการสร้างหมายเลขหลักประกันก่อนซึ่ง เลขหลักประกันของแต่ละประเภทเนี่ย เราจะสร้างได้หนเดียวนะครับจะไม่มีการทำทุกครั้งครับจะสร้างหนเดียวและใช้ตลอดไป นะครับก็ไม่มีการสร้างซ้ำ มาดูที่เมนูซ้ายมือนะครับเรื่องของระบบหลักประกัน ที่เมนูซ้ายมือเรื่องของระบบหลักประกันนั้นเนี่ยครับก็จะมีถ้าเป็นสินเชื่อหรือผู้ปฏิบัตินะครับก็จะมีเมนูเรื่องของ สร้างหลักประกัน แต่ถ้าเป็นผู้อนุมัติเมนูนี้จะไม่มี ในที่นี้เราก็ทำการสร้างหลักประกัน เรามาดูกันว่าหลักประกันมีอะไรบ้างแล้วก็จะบอกว่า collateral type นะครับ หลักประกันที่เราจะสร้างนั้นนะมีเป็นประเภทอะไรบ้างก็มีด้วยกันหลายแบบด้วยกันเรามาไล่ดูทีละอย่างนะครับก็คือที่ดินนะครับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง สิ่งปลูกสร้างอย่างเดียวนะครับเครื่องจักรกลนะครับบัญชีเงินฝากพันธบัตรใบหุ้น บุคคลนะครับบุคคลกับนิติบุคคลอันนี้ก็คือเรื่องของที่เราใช้กันอยู่คือไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับก็ถือว่า เป็นหลักประกันอย่างหนึ่งเหมือนกันคอนโดห้องชุดนะครับสิทธิ์เรียกร้องการรับเงินนะครับรถยนต์อันนี้ก็ทำเผื่อไว้ นะครับสิทธิการเช่า สิทธิแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนะครับหนังสือค้ำประกันนะครับสลากนะครับนี้เรื่องของการเงิน เรื่องของการจำนำผลผลิตเกษตรนะครับตั๋วแลกเงินอสังหาริมทรัพย์อื่นๆแล้วก็หลักประกันอื่นๆนะครับอย่างเช่นเรื่องบสย.ก็อาจจะเป็นหลักประกันอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของหลักประกันในที่นี้เราจะสร้างที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้เป็นประจำ ก็คืออันดับแรก มีโฉนดอยู่หนึ่งใบนะครับ เราก็จะมาสร้างเป็นตัวหลักประกันหลังจากที่ไปตรวจสอบที่ดินเรียบร้อยแล้วก็นำมาสร้างได้เลย นะครับ เป็นโฉนดหรือนส3ก ตาจองนส3หรือน3ข เราก็สามารถระบุไปได้ ในที่นี้เป็นโฉนด กดเครียดนะครับสร้าง เราจะต้อง สร้างหลักประกันมีอะไรบ้างนะครับเขาก็บอกว่าเป็นประเภทหลักประกันอะไรนะครับ เรื่องของเจ้าของหลักประกันครับสาขาเจ้าของหลักประกันเนี่ยเป็นสาขาอะไร ศูนย์ต้นทุนหน่วยงานดูแลลูกค้านี่ก็เรื่องหลักๆถ้าถูกต้องแล้วก็กด continue ได้ อันนี้สิ่งที่เราจะต้องใส่คือเลขที่โฉนดหรือเลขที่น3ตาจองต่างๆเลขส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีซ้ำกันได้นะครับแต่ในจังหวัดเดียวกันจะไม่ซ้ำกัน อันนี้ก็ใส่สมมุติว่าเป็นเลขหลักประกันนะครับเลขที่25ก็แล้วกันนะครับ จังหวัดอะไรครับจังหวัดสระบุรีนะ เราใส่ไปจังหวัดสระบุรี อำเภอ ก็มี อำเภอ ถ้าเป็นอำเภอเดียวกันนะครับก็เลขจะต้องไม่ซ้ำกัน ตำบลนะ กวางก็แล้วกัน จำนวนไร่นะครับว่าเราก็ใส่ว่าจำนวนไร่นั้นเท่าไหร่นะครับ จำนวนไร่สมมติว่าเป็น10ไร่นะครับ10ไร่กับอีก3งานนะครับ3งานแล้วก็อาจจะสักอีกสัก20ตารางวานะครับมีเศษไหมนะครับมีเศษก็คือเศษ1ส่วน2เศษ1อะไรพวกนั้นนะครับถ้าไม่มีก็ใส่0ครับ มูลค่าที่ดินนะครับหลังจากที่ไปตรวจที่ดินมาเรียบร้อยนะครับ จำนองแล้วนะก็มาสร้างมูลค่าที่ดินเท่าไหร่ มูลค่าที่ดินก็คือที่ ผู้จัดการสาขาอนุมัตินะครับว่ามีมูลค่าเท่าไหร่สมมติว่าแปลงนี้10 ล้านนะครับ เลขที่ดินก็มีก็ใส่ลงไปด้วย วันที่ประเมินราคานะครับวันที่ประเมินราคาวันที่ประเมินราคาคืออะไร คือวันที่ผู้จัดการสาขาอนุมัติในแบบ ตรวจสอบที่ดินนะครับอันนี้ ไปตรวจสอบมาเมื่อไหร่สมมติว่าตรวจสอบมาหลายวันแล้วผู้การอนุมัติวันไหนผู้การอนุมัติวันที่3นะครับคือวันที่3ราคามูลค่าสิ่งปลูกสร้างมีไหมถ้าเป็น ที่ดินเปล่านะครับไม่มีการประเมินราคาบ้านหรืออาคารก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้นะครับ ประเมินโดยใครนะโดยสาขาหรือว่าบริษัทภายนอกนะ third party หรือเปล่า หรือว่าฝ่ายควบคุมการประเมินราคานะในที่สาขาประเมินก็ใส่สาขา ผู้ประเมินนะครับ อันนี้มีไหมประเภทสิ่งปลูกสร้างอยู่ไหมมูลค่าไม่มีนะครับก็มีแต่ที่ดินอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นศูนย์นะครับหรือไม่ต้องใส่ ผู้ประเมินคนที่1คนที่2ก็คือคนที่ไปตรวจสอบที่ดินนะครับให้ใส่รหัสพนักงานลงไปนะครับ นี่ผมก็สมมุติเอานะครับใส่รหัสพนักงานคนที่2ทำไมต้องใส่รหัสพนักงานนะครับเนื่องจากว่าถ้าใส่เป็นชื่อคนเนี่ย คนเราเนี่ยชื่อนามสกุลเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับแต่รหัสพนักงานของเราเนี่ยตั้งแต่เข้ามาจะไม่มีการเปลี่ยน เพราะฉะนั้นก็ ต้องใส่รหัสพนักงานสามารถตามเจอได้ ว่าเป็นพนักงาน ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนยังไงนะครับก็สามารถ ตามกลับมารับผิดชอบได้ด้วยนะครับ นี่ผมก็สมมุติขึ้นมานะครับเป็นรหัสพนักงาน สาขาผู้ประเมินนะครับก็ใส่ ตรงสาขาศูนย์การประเมินราคานะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นต่างสาขาก็สาขาที่ประเมินออกไปตรวจที่นะครับก็มาใส่ในที่นี้ถ้าไปตรวจเองก็ใส่สาขาสระบุรี หรือศูนย์ที่ทำการประเมินนะครับอนาคตที่เราจะมีศูนย์นะครับก็ใส่ศูนย์ของจังหวัดอะไรก็ว่ามานะครับ ก็ใส่ได้ รหัสหลักประกันนะก็ใส่ลงไปนะครับมีอะไรบ้างมีที่ดินนะครับที่ดินพร้อมที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพร้อมสิ่งปลูกสร้างว่าหรือที่ดินอย่างเดียวอันนี้ถ้าเกิดเป็นที่ดินอย่างเดียวก็ใส่ที่ดิน รหัสย่อยมีไหมนะครับมีก็ใส่ที่ดินเปล่านะ เรียบร้อยก็ถ้ามีหมายเหตุอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยครับ หมายเหตุอะไรต่างๆใส่ลงไปได้เลยมีบ่อน้ำมีอะไรต่างๆทำให้ที่ดิน ราคาเสื่อม ทำไมต้องประเมินราคาประมาณนี้นะครับก็ใส่หมายเหตุลงไปเสร็จแล้วก็กด continue ครับ ระบบก็จะบอกให้ใส่ collateral owner คือเจ้าของที่คือใครนะครับ เราก็ใส่ได้หลายอย่างนะ ก็อาจจะเพิ่มเข้าไปเจ้าของที่คือใคร ถ้ามีเลขบัตรประชาชนนะก็ใส่เลขบัตรประชาชน ส่วนใหญ่ก็เป็น CAF นะครับเจ้าของที่เป็นใครก็ใส่ CAF เข้าไป สมมตินะครับสมมติ ถ้าเป็นเจ้าของที่คือคนนี้นะครับก็ search ดูชื่ออะไรชื่อ นายทดสอบปปน8นะครับเป็นเจ้าของที่ก็ใส่ นะ แต่ว่าอย่างนี้การเจ้าของที่เนี่ยเป็นคนละคนนะครับ เจ้าของที่คือ CF 1020นะครับเอามาจำนองให้กับบริษัทเจ้าของที่เป็นคนละคนกับบริษัท เราก็กด continue เขาบอกให้เพิ่มอะไรนะเพิ่มเกี่ยวกับมีประกันภัยไหมเป็นที่ดินเปล่าๆไม่มีประกันก็ไม่เพิ่มระบบเรานี่ยังส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันนะครับไม่ได้เอามาใส่ จริงๆสามารถใส่ที่หลังได้ กด continue ก็ตรวจสอบดูว่าความถูกต้อง ว่าถูกต้องหรือไม่ เมื่อถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบเจ้าของที่ดินถูกต้องแล้วกด submit เราก็จะได้ประเภทของ ได้หมายเลขของ collateral ขึ้นมา1หมายเลข ถือว่าเป็นการสร้างหลักประกันประเภทที่ดิน เรียบร้อยไปอีกหนึ่งอย่าง หมายเลข collateral คือ 4357 นะครับจะต้องทำอย่างไรบ้างนะ การไถ่ถอนจำนองนะครับก็ทำอยู่2ขั้นตอนด้วยกันนะครับหลักๆคืออันดับแรกทำที่ตัว collateral ก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกเราจะเข้าไปค้นหาลูกค้านะครับก่อนว่า ลูกค้ารายที่เราจะไถ่ถอนนั้นน่ะ CF อะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราที่หลักๆนะครับเราจะต้องรู้ว่า เข้ามาเช็คก่อนลูกค้านั้นหมดหนี้หรือยังนะครับจะไถ่ถอนที่ดินจำนองนะครับ สถานะหนี้เป็นโค้ดหมดไหมครับ ถ้าเป็นวงเงินเครดิตก็ต้อง เปลี่ยนจาก active เป็นโค้ดด้วยนะครับหรือที่มีหนี้ตัวอื่นก็ต้องโค้ดทั้งหมดถึงจะให้ไถ่ถอนที่ดินทั้งหมดได้ หรือเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารกำหนดนะฮะ ขั้นตอนที่จะ ทำการไถ่ถอนนะครับอันดับแรกก็ต้องเข้าไปที่ระบบหลักประกันระบบหลักประกัน เข้าไปเรียกดูนะครับเรียกดูข้อมูลหลักประกันก่อนนะครับเราจะต้องเข้าไปทำที่ตัว collateral นะครับเรียกดูข้อมูล collateral number อะไรที่เราจะทำการไถ่ถอนเราก็ต้อง search หาก่อนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปครับในที่นี้เราจะไถ่ถอนที่ดินแปลงนี้นะครับวิธีการทำอย่างไรนะครับให้เข้าไปที่ตัว collateral ที่หมายเลขที่ต้องการไถ่ถอน และเข้าไปที่ collateral info นะครับ collateral info ครับ เข้าไปทำอะไรบ้างครับวิธีการก็คือต้องเข้าไปลดมูลค่าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดให้เป็นศูนย์นะครับ เมื่อเราลดมูลค่าลงปุ๊บเนี่ย ข้อมูล แท็บ จะมีแท็บหนึ่งเกิดขึ้นมานะครับในเรื่องของมูลเหตุ นะครับมูลเหตุประกอบ การประเมินราคานะครับก็จะเพิ่มมาตรงนี้ ลองดูนะครับใส่ศูนย์เข้าไป นะครับ ใส่ศูนย์แล้วลองคลิกมาที่อื่นนะครับ ถ้าเราใส่ศูนย์แล้วนะ ยังไม่ขึ้นนะครับถ้าใส่ศูนย์แล้วยังไม่ขึ้นตรงนี้นะ มันก็มีวิธีการนะครับ อาจจะใช้วิธีการถ้าใส่แล้วไม่ขึ้น ไม่ต้องกังวลนะครับกด submit ไปหนึ่งครั้งนะครับกด submit ให้ตัวมันแดงๆขึ้นมา เห็นไหมฮะ สดมนี้ก็จะเกิดขึ้นมามี dropdown list ขึ้นมาเลย เราก็สามารถเข้าไปใส่เหตุผลได้การไถ่ถอนที่ดินนะครับ ให้เป็นไปตามคู่มือปฏิบัติของธนาคารนะครับเราก็ต้องเลือกหมายเหตุนะครับข้อ13นะครับ ข้อ13ถ้าเป็นที่ดินนะครับแต่ถ้าเป็น สลากนะครับเขาก็จะมีหมายเหตุปลดสลากปลดอายัดสลากเครื่องมือนะครับ ส่วนใหญ่แล้วการไถ่ถอนจำนองที่ดินจะเป็นข้อ13ก็คือหมดอายุการใช้งาน เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยนะครับอย่าลืมเปลี่ยนวันที่ด้วยนะครับวันที่ไถ่ถอนนะฮะ วันที่ไถ่ถอนนะวิธีการเปลี่ยนแล้วก็คลิกออกไป แล้วก็ใส่วันที่ปัจจุบันที่ไถ่ถอน นะครับอันนี้เป็นเทคนิค เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของผู้อนุมัตินะครับ ถ้าในศูนย์นิติกรรมมีผู้อนุมัติก็จำเป็นต้องทำ เรียบร้อยกด submit ก็ถือว่าเป็นการไถ่ถอน แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอีกขั้นตอนหนึ่งเราต้องไปทำที่ Contract ก่อนจะทำที่ Contract ให้เลือกดูนะครับตัวนี้ Contract Link นะครับเราก็จะรู้เลขที่ Contract นะครับว่า55 5503นะครับเป็นเลขที่ Contract ยังใช้งานได้ปกติอยู่เลยนะครับ เราต้องเข้าไปแก้ไขนะครับ ตามคู่มือธนาคารนะครับถ้าเราไปแก้ไขที่ Contract ก็คือ3 5503นะครับก็เข้าไปที่เมนูซ้ายมือนะครับ เรียกดูสัญญานะครับเรียกดูสัญญาข้อมูลสัญญาหลักประกันนะครับ ใส่เลขที่ Contract เข้าไป ในที่นี้ผม Copy ไปแล้วมาวางเลยนะครับ5503นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเรา Copy ไปวางไม่ได้แล้วกด Enter หนึ่งครั้ง แล้วกดโอเคไป ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ วิธีการไถ่ถอนทำยังไงนะครับ เข้าไปที่ตัว Collateral Link Collateral Link แล้วก็เลือกตรงสถานะบัญชีนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาประเมินเป็นศูนย์ไปหมดแล้วสถานะบัญชีให้เราเปลี่ยนเป็นตัว R นะครับ เปลี่ยนเป็นตัว R แล้วก็กด submit นะครับ ถ้ากรณีมีหลายแปลงนะครับ มีหลายแปลงก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัว R ทุกแปลงนะครับ ถ้าถ่ายถอนบางแปลงก็เปลี่ยนแค่แปลงเฉพาะที่ถ่ายถอนนะครับ แล้วก็ ไปลดวงเงิน ที่ตัว แท็บ General นะ ทีนี้มีแปลงเดียวเราก็สามารถกด submit ได้เลยนะครับ พอกด submit เสร็จเราก็ไปดูที่ตัวแท็บ General นะครับ ระบบเขาจะเปลี่ยน สถานะบัญชีเป็น 1 นะครับ Release แล้วก็แก้วันที่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการไถ่ถอนนะครับ ก็ดูที่สถานะ อย่างเดียว หรือเราจะแก้เพื่อความสบายใจนะครับ นี้เราอาจจะมูลค่าตรงนี้นะครับ เราอาจจะว่ามันดูยากนะมันยังมีมูลค่าอยู่ อาจจะทำให้พนักงานเนี่ยเห็นมูลค่าเป็นอย่างอื่นได้นะครับ เราก็สามารถแก้เป็น1ก็ได้นะครับ เราจะแก้เป็น1ก็ได้ หรือไม่แก้ก็ได้ ไม่ได้ตัวนี้บางธนาคารไม่ได้กำหนดไว้ให้แก้ ไม่ต้องแก้ก็ได้ตามคู่มือนะครับ ถือว่าเป็นการเรียบร้อยแล้ว เป็นการไถ่ถอนเรียบร้อย ก็เป็นการจบเรื่องของการไถ่ถอนจำนองนะครับ